สูตรเร่งใบแก่สะสมอาหารเตรียมพร้อมในการออกดอก สูตรเร่งใบแก่สะสมอาหารเพื่อกระตุ้นการออกดอกของทุเรียนก็คือ การใช้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนต่ำเพิ่มสัดส่วนของฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมให้สูงขึ้นนะครับร่วมกับธาตุรองเสริมเช่นแมกนีเซียม สังกะสีและกำมะถันเพื่อสร้างคลอโรฟิลล์ทำให้ใบเขียวเข้มขยายขนาดของใบทำให้ใบใหญ่ใบกว้าง เพื่อทำการสะสมอาหารเตรียมพร้อมในการออกดอกนะครับ คนเกษตรแนะนำเจนวายแมกกาสารละลายแมกนีเซียมในรูปเนื้อเจลที่ประกอบไปด้วยธาตุแมกนีเซียม 3% เป็นส่วนประกอบของคลอโรฟิลล์หรือว่าสารสีเขียวในใบ ที่จะช่วยในการสังเคราะห์แสง นอกจากนี้นะครับแมกนีเซียมยังช่วยในการกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์สังเคราะห์โปรตีน น้ำตาล และไขมันช่วยเคลื่อนย้ายน้ำตาลนะครับและยังมีธาตุกำมะถัน 4% เป็นธาตุรองที่มีบทบาทสำคัญในการสังเคราะห์โปรตีน วิตามิน เอนไซม์ต่างๆ ของพืช อีกทั้งยังเกี่ยวข้องกับกระบวนการสร้างคลอโรฟิลล์อีกด้วยนะครับและต่อมาก็คือธาตุสังกะสีอีก 1% ที่จะช่วยในการขยายขนาดของใบทำให้ใบใหญ่เนื่องจากธาตุสังกะสีนะครับจำเป็นต่อการสังเคราะห์ฮอร์โมนพืช เช่นพวกออกซิน ที่จะช่วยในการขยายขนาดของเซลล์ รวมถึงการสร้างคลอโรฟิลล์สารสีเขียวในใบ และโปรตีนที่จะช่วยส่งเสริมการสังเคราะห์แสงสร้างแป้งสร้างน้ำตาลนะครับหากใครสนใจเจนวายแมกกาสูตรเร่งใบแก่สะสมอาหารกดซื้อที่ตะกร้าสินค้าด้านล่างซ้ายได้เลยนะครับ